ซึ่ง เราก็ต้องมี intro อยู่แล้วครับ เราต้องใช้แอปนี้ครับ Eraser ครับอ้าวมีแล้วแล้วก็ลบไปครับ ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวครับเอาออกไปครับ ไม่ใช่แล้ว โอเคครับแอปที่สองคือต้องจะอาจจะไม่เป็นไร แอปแรกที่ต้องใช้คือ Eraser ครับ โหลดได้ใน Play Store นะครับ แอปที่สองคือ KineMaster อันนี้โหลดได้ของโปรในจาก Mr. Hard Gamer นะครับ เขาให้ลิงก์ไว้ ก็เราก็ต้องมีรูปนะครับ ซึ่งผมมีรูปนะฮะ คือรูปนี้นะฮะ โอเค ให้เราก็ ต้องไปตัดรูปในใช้เลเซอร์ตัดกรอบรูปไปนะถ้าเกิดเราไม่ตัดมันจะเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนถ้าเกิดเราไม่ตัด นี่พอเราได้ intro มานะครับ แล้วก็ เอาจากไหนก็ได้มา เอามายัด เอาลบไป โอเค เมื่อเราได้มาแล้วมันก็จะอย่างนี้ใช่ไหมเป็น intro ตอนแรกเขาทำให้ผมนี่ผมเอามาแต่งเพิ่ม ก็อย่างนี้ อยากได้ตรงไหนแล้วก็มา layer ครับ แล้วก็ กด image แล้วก็เอาภาพมาใส่ ยัดลงไป ถ้าเกิดเราไม่ตัดกรอบมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็ดูไม่สวย ให้เราไปอย่างนี้ครับ Eraser เข้าแอป Eraser เลยครับ กดโหลด photo อันสุดท้ายนะฮะ แล้วก็หาภาพที่เราจะเอาครับ สมมุติเป็นภาพนี้มั้ง ไม่ใช่ครับ ลงไปอีกหน่อย ลงไปอีกหน่อย ภาพนี้ ภาพนี้ฮะ แล้วก็เลื่อนเท่าที่เราจะเอานะครับ ผมจะเอาแค่นี้นะครับ โอเค แล้วก็กดโดนข้างขวาบนนะครับ ให้เรากด auto ครับ ปล่อยครับ มันจะหายไปเลย นะฮะ ซึ่งขอบๆนี่ให้เราทำอย่างนี้ครับ คลิกไปที่ซูมครับ ซูมเข้าไปฮะ กด auto อีกทีครับ กดมาตรงนี้แล้วลากมาตรงที่มันยังเหลือแล้วปล่อย มันจะกำจัดไปเองอัตโนมัติอย่างนี้นะฮะ ฟาบ ฟาบ เรียบร้อย แล้วก็ขยับไป โอเค แล้วก็ดูข้างนี้หมดแล้วนะครับ เหลือ ตรงดาบกับตรงหัว แล้วก็ซูมออก แล้วก็เลื่อนไปตรงดาบ กด auto ปล่อยปั๊บ auto ปล่อยปั๊บ auto ปล่อยปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ น่ะนี่ฮะ เอาเฮ้ย เอาปั๊บไป ปืบ ปล่อยให้เป็นแถบเลย ถ้าเกิดเรามานั่งกดลบเองมันจะเป็นชาติเลยนะ ตอนแรกผมก็โง่นั่งกดลบเอง ก็ออกไปเป็นชาตินะฮะ นี่เลยครับ อ๋อ นี่ สวยสวย เฮ้ย ลบเฟล ช่างมัน ช่างมัน กลับก่อน เฮ้ย เดี๋ยวไม่เฟลวะ ไม่เฟลหรอก ลบไปเลย โอเค ต้องสายตาดีๆหน่อยนะฮะ ถึงจะมองเห็นในที่มันพวกสีมันกลมกลืนนะ โอเค วืบ ไม่ได้เสียครับ โอเค กดดอนไปดูก่อน ยังมีตรงบนหัวอีก1จุดครับ แล้วก็ซูมเข้าไป แล้วก็กดออโต้เหมือนเดิม แปะหายไปแล้ว แปะหายไปแล้ว เรียบร้อย นี่ครับ เราจะได้ภาพแบบนี้มาครับ แล้วก็กดเซฟ ให้กด finish ไปเลยนะครับ แล้วมันจะเข้าเองนะ แต่ผมไม่อยากเอาเพิ่มนะครับ มันเปลือง ก็เมื่อคุณได้แล้วนะครับ ให้คุณเข้า KineMaster ครับ กดลบภาพเก่าก่อนนะครับ อยากได้ตรงไหน อยากได้ตรง นี่ แล้วก็ layer ครับ แล้วก็ image ครับ แล้วก็หา eraser ครับ มันจะเขียว eraser กดเข้าไปครับ นี่ครับ กดภาพใดสักภาพที่เราตัดมา นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็กด in animation แล้วก็เลื่อนไปอันสุดท้าย นี่ แล้วกดเอา animation เลื่อนไปอันสุดท้าย กดเลย โอเค แล้วก็มาดูกันครับ อันนี้ ถ้าเกิดอยากใส่อันนี้ก็กด text ครับ แล้วก็พิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกเหมือนกันครับ animation out in animation อะไรนะ แล้วก็ out animation อะไร โอเค วันนี้หมดแค่นี้แหละ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผม ใส่อินโทรด้วยนะ